สวัสดีทุกคนด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันนะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ วันเสาร์ค่ะวันเสาร์ วันเสาร์ไม่ได้ทำงาน Bon appétit chéri. Bon appétit. นี่ค่ะได้ค่ะ ผู้บ่าวซ้ำน้อย แซ่บบอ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 แซ่บครับแซ่บครับ Super bon. Je dis je apprends Thaïlande. Après je parti Thaïlande facilement. กับ je apprends français maintenant je apprends Thaïlande. โอ้ยเป็นตัว je vivre en Thaïlande. บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวเอาต่อ Bientôt je parti en Thaïlande. La tête tranquille. Ça c'est la vie. Oh, la vie c'est belle pour la vie là-bas. ไม่รู้จักเหรอคะ ที่ล้างมือไงคะ ที่ล้างมือไงคะคุณที่รัก darling มันเขาชื่ออะไร โอเค โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณ โอเค บ๊ายบาย